สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ เป็นเรื่องของการละลายของสาร ซึ่งการละลายของสารเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารด้วยนะคะนักเรียนจำได้ไหมว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราเรียนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารไปเนาะนั่นก็คือการเปลี่ยนสถานะของสารนะคะมาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะว่า สารในสถานะของแข็งเปลี่ยนไปเป็นสารในสถานะของเหลว อันนี้เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการอะไรลูกหลายๆคนทำข้อสอบผิดนะ
ละ
การอะไรลูก
ระเหยครับเอ้ย
ความเหลวครับ
นะของแข็งการกลายไปเป็นของเหลวนะ
ล้มเหลวครับ
ของแข็งกลายไปเป็นของเหลว เรียกว่าการอะไรลูก ของแข็งกลายไปเป็นของเหลวเรียกว่าการ
ล้มเหลวครับ
หลอมอะไรลูก
ล้มเหลว
เก่งมาก
ความเหลวครับ
ล้มเหลว
นะคะ เรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อที่2หมายถึงการหลอมนะคะ การหลอมเหลวนะคะ ไม่ใช่การละลายนะ การหลอมเหลว วันนี้เราจะมารู้นะคะว่าระหว่างการหลอมเหลวกับการละลายเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ดังนั้นเนาะข้อที่2นะคะ หมายถึงหมายเลข2หมายถึงการหลอมเหลวนะคะ ใครถูกบ้าง ต่อไปถ้าของเหลวเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊ส อย่างเช่นน้ำในแหล่งน้ำนะคะนักเรียนเปลี่ยนสถานะไปเป็นไอน้ำอันนี้เราเรียกว่าอะไรนะธีรพัฒน์เรียกว่าอะไรนะ
การระเหยครับ
เก่งมากนะคะอันนี้ง่ายเนาะเก่งมากนะคะ
การระเหยครับ
การระเหยนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าการระเหยนั่นเองเนาะ นะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไป ถ้าหมายเลข5นะคะนักเรียนหมายเลข5เนาะอันนี้ครูผิดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวนะ อันนี้มันผิดนะนักเรียนนะคะครูใส่ช่องผิด เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ต่อไปถ้าหมายเลข5นะคะนักเรียนจากของไม่ใช่ของเนาะจากแก๊สนะคะ หรือก๊าซเนี่ยนะคะ กลับมาเป็นของเหลวนะคะ อย่างเช่น อันนี้เราต้องคิดถึงกระบวนการเกิดเมฆนะคะนักเรียนเนาะน้ำในแหล่งน้ำระเหยขึ้นไปในอากาศ แล้วจุดๆๆกลายไปเป็นก้อนเมฆกระบวนการนี้เราเรียกว่าการอะไรลูก
การควบ
การ
การระเหยครับ
แน่นครับ
อะไรนะการ
ระเหยครับ
ควบแน่นลูกนะคะ
ควบแน่น
เราจะเรียกว่าไอน้ำควบแน่นกลายไปเป็นก้อนเมฆใช่ไหมนักเรียนกลายเป็นก้อนเมฆเนาะ
อ๋อคนเด่น
ต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปถ้าของเหลวกลายไปเป็นของแข็งอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ง่ายมากเลย น้ำนะคะนักเรียนน้ำในสถานะ ปกติเนี่ยนะคะ น้ำในสภาวะปกติ เราอยากให้มันเป็นน้ำแข็ง อันเนี้ยเราเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการอะไรคะลูกกระบวนการ
แข็งตัวครับ
การแข่งตัวครับ
ถูกต้องนะคะ กระบวนการแข็งตัวเห็นไหมคะหลายๆคนตอบถูกเนาะนักเรียนอาจจะสับสนตัวเลขนิดนึงเพราะว่าคุณครูเอามาหลอกล่อนักเรียนนะคะและสุดท้ายค่ะนักเรียนคะ สารจากสถานะของแข็งเปลี่ยนไปเป็นก๊าซหรือเปลี่ยนไปเป็นแก๊สโดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไรนะกระบวนการอะไรลูก
การระเหิดครับ
การระเหิดครับ
เก่งมากนะคะกระบวนการระเหิดนะคะที่หมายเลข1นั่นเองนะคะนักเรียนอันนี้คือเราจะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนสถานะนะคะของสารวันนี้นะคะลูกวันนี้เนาะเราจะมาดูการละลายของสารซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหมือนกันนะคะเราลองมาดูสักนิดนึงเนาะว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สารยังคงเป็นสารเดิมนะคะนั่นเรียนสารยังคงเป็นสารเดิมมี2แบบนั่นก็คือการเปลี่ยนสถานะที่เราเรียนไปแล้วและวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการละลายกันนะคะอ่ะมาดูความหมายของการละลายนะคะ การละลายเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเรานำสารนั้นใส่ลงไปในน้ำหรือเรานำสารนั้นใส่ลงไปในของเหลวสารนั้นก็จะรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำและของเหลวที่เราใส่ลงไปทุกส่วนแสดงว่าสารนั้นเกิดการละลายเห็นไหมมันจะแตกต่างกับการหลอมเหลวแล้วนะนักเรียนมันจะแตกต่างกับการหลอมเหลวละนักเรียนต้องฟังให้ดีนะคะเพราะว่าหลายห้องเนี่ยทำงานผิดมานะคะนักเรียนงงคำว่าหลอมเหลวกับคำว่าละลายอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าเช้านี้นักเรียนอยากกินโอวัลตินนะคะโอวัลตินที่บ้านของทุกคนมักจะอยู่ในรูปแบบของผงใช่ไหมคะนักเรียนเป็นผงเนาะนักเรียนก็ไปเอาน้ำมา1แก้วใช่ไหมคะนักเรียนไปเอาน้ำมา1แก้วแล้วก็เทนะคะผงใส่ลงไปในน้ำเห็นไหมนักเรียนว่ามันจะต้องมีน้ำและของเหลวที่เป็นตัวทำละลายอยู่นะคะถ้าอยู่ในสภาวะปกติเนี่ยนะคะผงโอวัลตินจะกลายเป็นน้ำโอวัลตินได้ไหม
ใช่ครับ
กลายเป็นน้ำโอวัลตินได้ไหม ได้ไหมไม่ได้เราต้องเอาไปละลายกับของเหลวอื่นนั่นก็คือน้ำนะคะนักเรียนก็คนคนมันก็กลายเป็นน้ำโอวัลตินใช่ไหมนักเรียนอันนี้คือการละลายนะตัวเองต้องไปละลายกับของเหลวชนิดอื่นนะคะนักเรียนยกตัวอย่างนะคะนักเรียนเนาะ
ได้ครับ
การละลายเนี่ยมันจะมีคำว่าสารละลายอย่างโอวัลตินเมื่อกี้ค่ะก็เป็นสารละลายเหมือนกันนะโอวัลตินเมื่อกี้ก็เป็นสารละลายเหมือนกันซึ่งสารละลายจะมีอยู่2อย่างนะคะสารละลายจะมีทั้งตัวทำละลาย และตัวถูกละลายนะคะจะมีทั้งตัวทำละลายและตัวถูกเห็นไหมมีสองคำนะคะตัวทำและตัวถูกผู้ค้ามันแตกต่างกันยังไงตัวทำละลายนะคะนักเรียนจะต้องเป็นตัวที่ทำให้สารอื่นสามารถละลายได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นน้ำนะคะนักเรียนนะคะเหมือนผงโอวัลตินเมื่อกี้นะคะกับน้ำน้ำจะเป็นตัวทำละลายซึ่งตัวทำละลายเนี่ยตามทฤษฎีบอกว่าจะต้องมีปริมาณที่มากกว่าตัวถูกละลายเสมอ นะคะถ้าตัวทำละลายมีปริมาณไม่มากพอก็จะไม่สามารถละลาย
ละลายได้
สารอื่นได้นะคะดังนั้นนะคะนักเรียนเนาะผงโอวัลตินเมื่อกี้จะเป็นตัวถูกเขาละลายถูกต้องไหมนักเรียนนะคะผงโอวัลตินจะเป็นตัวถูกเขาละลายนะคะผงโอวัลตินโอ้ยเขียนไม่สวยนะคะนักเรียนใช้เมาส์เขียน ไม่ถนัดเลย อ่ะผงโอวัลติน ประมาณนี้นะคะนักเรียนจะเป็นตัวถูกละลายเพราะว่ามีปริมาณน้อยกว่านะคะคุณครูถามเรียนว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำในปริมาณที่น้อยใส่น้ำไป2หยดอย่างเงี้ยแล้วใส่ผงโอวัลตินไปทั้งซองเลยคุณครูถามว่ามันจะเกิดการละลายเกิดขึ้นไหมแบบเนี้ยมันจะเกิดการละลายเกิดขึ้นไหม
ไม่
ไม่นะนักเรียน่ต้องมันก็จะไม่เกิดการละลายเกิดขึ้นเห็นไหมจำไว้ว่าตัวที่จะทำให้คนอื่นละลายจะต้องมีปริมาณที่มากพอนะคะจะมีปริมาณที่มากกว่าตัวถูกละลายเสมอนะคะอ่ะต่อไปเนาะเราลองไปดูตัวอย่างนะคะน้ำเชื่อมทุกคนเคยทำน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมเนี่ยเป็นการผสมกันระหว่างน้ำกับน้ำตาลนะคะนักเรียนซึ่งน้ำจะเป็นตัวทำละลายในที่นี้เพราะว่าน้ำจะมีปริมาณมากกว่านะคะดังนั้นเนี่ยนักเรียนคิดไปเลยว่าอะไรก็ตามที่เป็นของเหลวจะต้องเป็นตัวทำละลายเสมอนะคะนักเรียนน้ำตาลลูกจะเป็นตัวที่ถูกเขาละลายเห็นไหมน้ำตาลจะเป็นตัวถูกละลายส่วนน้ำนะคะจะเป็นตัวทำละลายบนโลกนี้ค่ะลูกบนโลกนี้น้ำจะเป็นตัว
ไม ครับ
ทำละลายที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะในโลกนี้นะน้ำจะเป็นตัวทำละลายที่ดีที่สุดดังนั้นเนี่ยมันจึงมีความจำเป็นว่าทำไมเราถึงต้องกินน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะไปช่วยละลายสารเคมีต่างๆจากการกินอาหารจากการกินยานะคะนักเรียนเนาะน้ำจะไปเป็นตัวทำละลายในร่างกายของเราดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียนกินน้ำน้อยแล้วนักเรียนแบบว่ายิ่งคนที่กินมาม่ากินขนมที่มีผงชูรสมีโซเดียมเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนกินยานะคะนักเรียนเนาะถ้านักเรียนกินน้ำน้อยนะคะร่างกายเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มาเป็นตัวทำละลายมันก็จะไปตกตะกอนนะคะนักเรียนเป็นสารเจือปนอยู่ในร่างกายแล้วไตของนักเรียนก็จะทำงานหนักเห็นไหมคะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยนะคะเชื่อมกันหมดเลยเนาะต่อไปค่ะลูกอีกตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ นะเดี๋ยวนะ
น้ำเกลือ
ทำไมมันไม่ โอเค อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียนคือน้ำเกลือ น้ำเกลือก็คือการผสมกันระหว่างเกลือกับน้ำหรือน้ำกับเกลือนั่นเองแน่นอนว่าอะไรต้องเป็นตัวทำละลายลูกอะไรต้องเป็นตัวทำละลายคะ
น้ำ
น้ำนะคะน้ำก็จะต้องเป็นตัวทำละลายเสมอส่วนเกลือจะเป็นตัวที่ถูกละลายนะคะนักเรียนแยกให้ออกนะอันนี้คือการละลายนะลูกนะการละลายต้องมีของเหลวอื่นนะคะเข้ามาผสมซึ่งทำให้สารอีกชนิดหนึ่งเนี่ยสามารถเกิดการละลายได้นะคะต่อไปนะคะเราลองมาดูการหลอมเหลวนะคะแตกต่างกับการละลายแล้วนะต่อไปนี้เนี่ยเราต้องเรียกให้ถูกนะคะนักเรียนเราต้องเรียกให้ถูกนะคะการเปลี่ยนแปลงของสารจากสถานะของแข็งไปเป็นของเหลวยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำเมื่อกี้ค่ะน้ำแข็งอยู่ในสถานะของแข็งนะคะเนาะเมื่อได้รับความร้อนฟังนะคะอันนี้ต้องได้รับความร้อนเมื่อได้รับความร้อนน้ำก็จะหลอมเหลวกลายน้ำแข็งก็จะหลอมเหลวกลายไปเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องใช่ไหมคะนักเรียนเนาะ อันนี้จะต้องมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเน้นย้ำในเรื่องของการมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องไปดูตัวอย่างค่ะลูกตัวอย่างอย่างเช่นการหลอมเหลวของเทียนไขเห็นไหมเราจะไม่เรียกว่าการละลายของเทียนไขผู้ขาทำไมไม่เรียกว่าการละลายก็มันไม่มีตัวทำละลายกับ มันไม่มีสารละลายกับตัวทำละลายไงคะนะคะนักเรียนเห็นไหมว่าเทียนไขเนี่ยมันหลอมเหลวด้วยตัวของมันเองนะคะนักเรียนโดยผ่านอะไรโดยผ่านความร้อนเห็นไหมคะมันจะต้องมีความร้อนเท่านั้นเมื่อเราจุดไฟใช่ไหมคะนักเรียนเทียนไขถึงจะเกิดการหลอมเหลวนะคะ
ไทย
จะดู
ต่อไปเห็นไหมคะการหลอมเหลวของเนยเราจะไม่เรียกว่า
ก็ได้ น้อง
เนยละลายไม่ได้นะคะอย่างเช่นนักเรียนตั้งใจที่จะทำขนมกับคุณแม่ในวันหยุดอย่างเงี้ยนักเรียนก็ไปซื้อเนยมาจากร้านค้านักเรียนแวะร้านนั้นร้านนี้มาถึงบ้านเนยหลอมเหลวเห็นไหมคะเนยก็จะเกิดการหลอมเหลวเพราะว่ามันถูกความร้อนเนยเนี่ยจะหลอมเหลวง่ายมากใช่ไหมคะนักเรียนเพราะว่าในรถเนี่ยมันร้อนนะคะเวลานักเรียนจอดรถทิ้งไว้นักเรียนเอาเนยไว้ในรถอย่างเงี้ยมันเกิดความร้อนขึ้นในรถนะคะเนยก็จะสามารถหลอมเหลวได้ง่ายๆเลยนะคะนักเรียนอันนี้เรียกว่าการหลอมเหลวนะ ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นใบงานออนไลน์เรื่องของการหลอมเหลวและการละลายดังนั้นนักเรียนจะต้องแยกให้ออกระหว่างการหลอมเหลว หรือการละลายนะคะใส่คำตอบมาให้ถูกต้องในช่องว่างที่คุณครูกำหนดนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นอันแรกค่ะรูปภาพแรกลูกรูปภาพแรก อันนี้เป็นการหลอมเหลวหรือการละลาย ลองช่วยกันคิดสิ
ล้มเหลวครับ
เป็นการหลอมเหลวหรือเป็นการละลายลูก
ละลายค่ะล้มเหลวครับ
ละลาย
โปฮาวนั่งยันยืนยันว่าเป็นการอะไรลูก เป็นการ
ละลายล้มเหลว
ถูกต้องโปฮาวเก่งมากเป็นการหลอมเหลวทำไมถึงเป็นการหลอมเหลวก็อันนี้สมมุติว่าคุณครูต้องการที่จะ
ใช้ไอ้
ทำขนมบราวนี่
มันเนย เป็นการล้อมเหลวจะกูว่าเนี่ย
นะคะคุณครู นักเรียนปิดไมโครโฟนก่อนนะคะ คุณครูต้องการที่จะทำขนมบราวนี่ใช่ไหมนักเรียนช็อกโกแลตที่คุณครูซื้อมามันอยู่ในสถานะของแข็งอยู่นะคะนักเรียนอันนี้คล้ายๆกับเนยคุณครูก็ต้องทำการหลอมเหลวช็อกโกแลตให้อยู่ในสถานะของเหลวเพื่อที่จะนำไปใช้ผสมกับส่วนประกอบอื่นได้เห็นไหมนักเรียนแต่การหลอมเหลวของคุณครูต้องอาศัยความร้อนเพื่อเร่งการหลอมเหลวนะคะต้องอาศัยความร้อนเพื่อเร่งการหลอมเหลวนะคุณครูก็เอากระทะ
ไวแล้วขนาดนั้น
มาตั้งน้ำร้อนแต่สังเกตเห็นไหมว่าคุณครูจะไม่เอาช็อกโกแลต
แต่ว่าต้องรออาหารนี่หว่าจากทำกันบ้านใช่ไหม
สัมผัสกับนะคะกระทะโดยตรงกระทะที่ตั้งไฟโดยตรงนะคะเราจะเอาอีกภาชนะหนึ่งมาใส่ข้างบน
ป๊าป๊าก็มีอีกตังค์
นะคะแล้วเราก็ให้มันหลอมเหลวนะคะ
เนื้อพ่อซื้อแค่ถุงเดียวเหรอ
อันนี้คือการหลอมเหลวนะคะต่อไปอีกสักหนึ่งข้อ ข้อ2รูปภาพถัดมาขวามืออันนี้เป็นการหลอมเหลวหรือเป็นการละลายลูก
ละลายครับ
ละลายครับ
ละลาย ค่ะ
เพราะอะไรถึงเป็นการละลายลูกเพราะอะไรถึงเป็นการละลาย
ละลายครับ เพราะว่าเขามันมี
เพราะ
เพราะ
ผง
เรา
ว่ามัน
อยู่ตรงช้อน
เอ
เอาเทเกลือลงแก้วครับ
ครับ
า ของใส่ในแก้ว
เพราะว่าเราเอา ในที่นี้สมมุติครูให้เป็นเกลือนะคะนักเรียนครูให้เป็นเกลือเห็นไหมนักเรียนแน่นอนว่าในถ้วยเนี้ยมันต้องมีอะไรอยู่ในนี้
เกลือ
ต้องมีอะไรอยู่ในนี้
น้ำครับ
น้ำร้อน
น้ำซึ่งน้ำจะเป็นตัวทำละลายหรือตัวถูกละลายตัวทำละลายหรือ
ทำละลาย
ตัวทำหรือตัวถูกลูก ตัวทำหรือว่าตัวถูกคะลูก
น้ำไปทำละลายจ้ะ
ตัวทำละลายหรือตัวถูกละลายน้ำ
ทำละลายค่ะ
ก็ถูกละ
ละลายค่ะ
ในแก้วนี้เป็นตัวละลายครับ
เก่งมาก น้ำจะเป็นตัวทำละลายส่วนเกลือจะเป็นตัวที่
ถูกละลาย
ถูกละลายนะคะเห็นไหมคะอันนี้เราจะเรียกว่าสารละลายดังนั้นจึงเกิดการละลายเกิดขึ้นเห็นไหมคุณครูเชื่อว่าห้องป .5/2 จะตอบนะคะนักเรียนคำถามถูกหมดเลยอีก3ข้อดูให้ดีๆว่าอันนี้เรียกว่าการหลอมเหลวหรือการละลายนะคะคุณครูสอนไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะนักเรียนตอนนี้เราลองมาดูสักนิดหนึ่งว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะภูมิรพีอยู่ไหม ภัทรพงษ์ ชาริน พัชรพล ธนโชติ เตชัช พัชรชัย บัญญพล จิรนันท์ นารีรัตน์นะ โบนัสนะ ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะ
อยู่ ค่ะแต่ว่าโทรศัพท์หนูมันเช็คชื่อไม่ได้มันค้างค่ะ
มันค้างนะคะอ่ะโอเคเนาะรัตนการนะคะยังไม่ได้เช็คชื่อแพรพลอยศิรพัฒน์สอนนะคะใครที่เห็นชื่อของตัวเองนะคะยังไม่ได้เช็คออกจากห้องไปแล้วให้จัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะคะถือว่าเป็นการรักษาสิทธิ์ในการเข้าเรียนของตัวเองเนาะอ่ะตอนนี้มีใครที่มีคำถามไหมคะตอนนี้ใครมีคำถามเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีถ้าไม่มีอ่ะฟังนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์นะคะการทำใบงานออนไลน์ให้นักเรียนเขียนคำตอบมาให้เรียบร้อยอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นนะคะให้เรียบร้อยนะคะแล้วไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านักเรียนสามารถ capture หน้าจอแล้วก็ส่งลงมาในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลยโอเคไหมโอเคไหม
โอเค
ค่ะถ้าใครเสร็จแล้วนะคะคุณครู
ไปทำอื่น
อนุญาตให้ไปพักรับประทานอาหารหรืออนุญาตให้ไปทำงานในวิชาอื่นที่นักเรียนยังค้างอยู่ได้แต่ขอความร่วมมือนะคะว่าให้ส่งงานก่อนที่จะไปพัก
ส่งภายในวันนี้
นะคะนักเรียนเนาะให้ส่งงานก่อนนักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบก่อนนะคะโอเคไหมคะนักเรียนโอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคนะคะดังนั้นวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะเรียนทุกคนบ๊ายบายค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ